มีคำถามว่า หลวงปู่ป่วย หลวงปู่ป่วยไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวด้วยตนเองได้ ลูกหลานที่เป็นผู้ชายก็ไม่อยู่มีแต่ญาติโยมที่เป็นลูกหลานผู้หญิง มาปฏิบัติมาพลิกเนื้อพลิกตัวอย่างนี้เนี่ยได้ไหม ท่านจะมีอาบัติไหม หลวงปู่ป่วยฮะ
คือมันก็อยู่ที่ ถ้าว่าหลวงปู่ยินดีสัมผัสแล้วก็รองรับเนี่ยก็มันก็จะมีอาบัติกับหลวงปู่นะ แต่ว่าถ้าหากว่าเรารู้เราเข้าใจเราก็ป้องกันหลวงปู่ก็คือใส่ถุงมือ ทุกวันนี้มันมีถุงมือยางใช่ไหมตรงนั้นแหละโยมจะ อาบน้ำจะเช็ดเนื้อเช็ดตัวอะไรก็สามารถที่จะทำได้คือช่วยป้องกันอาบัติ ให้หลวงปู่ อย่างนี้นะ ก็สามารถที่จะทำได้
โทษจะเกิดกับพระ รูปหนึ่งรูปใดก็ตามที่เกี่ยวกับโยมผู้หญิงนะ ถ้าเกิดว่าพระอยู่เฉยๆ โยมผู้หญิงมาจับพระไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้ยินดีขยับเคลื่อนเคลื่อนเพื่อ ยินดีสัมผัสพระไม่เป็นไร เกิดว่าพระนั่งอยู่เฉยๆโยมมาจับ แล้วพระก็อยู่เฉยไม่เป็นไร ถ้าหลวงปู่อยู่เฉยๆไม่ขยับเขยื้อนไม่เป็นไร ถ้าหากว่าหลวงปู่ขยับโดยคิดว่าคนนี้เป็นลูกเป็นหลาน มีความรักอาศัยเรือน มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ลูกหลานมาจับมาบีบมานวดก็เกิดความรักความเอ็นดูแบบรักอาศัยเรือนเนี่ยหลวงปู่จะมีโทษ เป็นอาบัติทุกกฎในเพราะจับวัตถุอนามาส โยมผู้หญิงเนี่ยเป็นวัตถุที่ไม่ควรจับต้อง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อตัวไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับเป็นต้นของหญิงไม่ควรที่จะจับต้อง ถ้าหากว่าหลวงปู่ ถูกต้อง ด้วยจิต รักใคร่ในลูกหลานที่เป็นผู้หญิงอันนี้ต้องอาบัติทุกกฎ ถ้าเกิดว่าผู้ที่มาดูแลหลวงปู่เกิดเป็นภรรยาเก่าของท่านเป็นคุณย่ามาดูแลเกิดความยินดีชอบใจไปจับแขนจับมือคุณย่า แบบสามีภรรยาพึงพอใจกันแบบนั้นหลวงปู่ก็จะมีอาบัติหนักขึ้นไปอีกเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ถ้าหากว่าจับไม่ถูกเนื้อตัวของย่า แต่มีความยินดีในการจับต้องกายหญิงนั่นแหละถูกเสื้อผ้า อันนี้เป็นอาบัติทุลใจ ถ้าหากว่าไม่ได้เอามือไปถูกนะเอาหลวงปู่มีไม้เท้า เอาไม้เท้าไปถูกเสื้อของย่าไม้เท้าก็เป็นของเนื่องด้วยกายเสื้อของย่าก็เป็นของเนื่องด้วยกายของย่าอันนี้เป็นอาบัติทุกกฎ เนี่ยฉะนั้นวิธีป้องกัน ถ้าไม่มีใครดูแลหลวงปู่ก็ตามที่พระอาจารย์ท่านแนะนำ ก็พยายามใส่ ป้องกัน ถุงมือป้องกันนะ ถ้าหากว่าหลวงปู่ ไม่ได้ขยับเคลื่อนไหว ในการตอบรับหลวงปู่มีอาบัติไหม ไม่มีเกิดหลวงปู่มีความยินดีจับต้องในฐานะเป็นลูกเป็นหลานมีความรักอาศัยเรือน หลวงปู่เนี่ยมีอาบัติไหม จับต้องลูกหลานที่เป็นผู้หญิงมีอาบัติไหม มีเป็นอาบัติทุกกฎ มีเป็นอาบัติทุกกฎ ถ้าหากว่าหลวงปู่ นะเห็นคุณย่ามาปฏิบัติ ก็นึกถึงสมัยรุ่นนะก็เลยมีความยินดีชอบใจจับแขนคุณย่าแบบผู้ชายจับแขนผู้หญิงนะแบบนี้เขาเรียกว่ามีความยินดีในการจับต้องกายหญิง หลวงปู่เป็นอาบัติอะไร สังฆาทิเศษ นะสังฆาทิเศษแต่ไม่ได้จับโดนเนื้อต้องตัวจับโดนผ้า โดนผ้าสิ้นคุณย่าโดนเสื้อ คอกระเช้าคุณย่าเป็นอาบัติอะไร
ทุใจ
ทุลใจ ถ้าหากว่าหลวงปู่มีไม้เท้าเอาไม้เท้ามาโดนผ้าสิ้นของย่าไม้เท้าก็เป็นของเนื่องด้วยกายของหลวงปู่ผ้าสิ้นของย่าก็เป็นของเนื่องด้วยกายของคุณย่าอย่างนี้เป็นอาบัติอะไร
ทุกกฎ
ทุกกฎเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้การวินิจฉัย นะ เป็นการวินิจฉัยเกี่ยวกับตามธรรมวินัย
อันนี้เป็นเรื่องของอาบัตินะ
นะเป็นเรื่องของอาบัติ
ซึ่งก็เกี่ยวกับพระใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เกี่ยวกับหลวงปู่หรือว่าพระที่ท่านป่วย ปกติแล้วสมัยก่อนนี่พระอาจารย์ครับก็จะมีพระภิกษุดูแลนะเวลาพระป่วยพระไข้ท่านก็จะดูแลกันในวัดนั่นนะ ยังมีเรื่องราวเรื่องของการลงอุโบสถต้องนำนะพระภิกษุไข้เข้ามาในหัตถบาท ป่วยยังไงก็ต้องเอามานะเวลาลงอุโบสถสีมาสมัยก่อนก็จะมีมหาสีมาด้วยคือนิยมผูกครอบวัดเอาไว้ มีขันธสีมาข้างในคือสีมาเล็กๆอยู่ในวัดอาจจะอยู่ท้ายวัดตามแบบ เพื่อชำระกรรมสำคัญสำคัญเช่นอุปสมบทอะไรต่างๆได้เป็นเรื่องของ ลงอุโบสถต่างๆก็ใช้มหาสีมาที่ วัดใหญ่ขนาดไหนก็จะครอบเอาวัดเอาไว้ปลูกไว้ข้างในทั้งหมด นั้นจึงต้องนำภิกษุไข้ตามกุฏิต่างๆเข้ามาหัตถบาทด้วย แต่ถ้าหากว่าท่านก็แนะนำนะเวลาที่ป่วยมากๆเคลื่อนที่ไม่ได้ให้ยกมาไม่ได้ยกตรงยกตังยกเตียงมาเนี่ยเอาหามมาแบกมาอุ้มมาไม่ได้ถ้าเยื่อนนี่มรณภาพแน่บอกไงให้พระภิกษุย้ายไปลงอุโบสถตรงนั้นแหละ <laughs> ไปลงอุโบสถคือ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการนำฉันทะมาอะไรมาแต่ว่าท่านพูดไม่ได้แล้วอะไรไม่ได้แล้ว มีขั้นตอนยกมาเอาตัวมาด้วยยกเตียงยกต่างมาที่เคลื่อนที่ไม่ได้จะมรณภาพเนี่ยท่านให้ย้ายสงฆ์ไป ทำสังฆกรรมตรงนั้น เพื่อให้ท่านได้หัตถบาท เพราะฉันทะไม่สามารถจะนำมาได้ไงเพราะมันอยู่ในท่านพูดไม่ได้กล่าวไม่ได้ไม่มีสติแต่ท่านก็ยังอยู่ยังไม่มรณภาพแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ดูแลกันเองนะ พระก็ดูแลพระกัน ไม่ดูแลก็มีอาบัติด้วยอาจารย์บอกเนี่ยนะ ถ้าเธอไม่ดูแลกันแล้วใครจะดูแลนะ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ถ้าจะดูแลเราก็ต้องดูแลภิกษุไข้ หมายถึงว่าให้สำคัญเคารพในธรรมวินัยพระองค์จริงๆดูแลพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มากแต่ว่าก็ให้เคารพ ในคำสอนแล้วก็ตรัสเพื่อให้ดูแลซึ่งกันและกัน บวชมาแล้ว สละญาติสละเรือนมาบวชแล้วสละลูกสละเมีย ทุกอย่างทิ้งหมดแล้วถ้าไม่ดูแลกันเองแล้วใครจะดูแล นี่ส่วนถ้าหากทุกวันนี้บางทีก็พระเจ้าพระสงฆ์ก็น้อยเนาะแล้วก่อนที่เรียนรู้ธรรมวินัยก็น้อยบางทีก็วัดวาหลังก็มีพระน้อย บางทีมีความป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมา ไม่มีใครดูแลลูกหลานก็เลยต้องเอาไป ดูแลเมื่อดูแลต้องดูแลให้ถูกโดยที่ท่านไม่มีอาบัตินะแล้วก็ เรื่องของสะดวกได้หลายเรื่องด้วยกันโยมก็ควรเรียนรู้นะเรื่องวินัยพระนะเบื้องต้นเนี่ยโยมโนในตั้งใจตาไม่กระพริบเลยฟังธรรม แสดงว่าเดี๋ยวนะได้ดูแล ครูบาอาจารย์ เจริญพร
ตอนนี้พระดูแลกันเองไหมแล้วแต่โยม ถ้าบางที่ท่านก็ดูแลกัน ป่วยไข้ไม่สบายก็ไปดูแลกันไปเรียนหนังสือก็พากันไป อยู่ห้องเดียวกันก็เอาคนป่วยก็นั่งรถเข็นคนไม่ป่วยก็เข็นกันไปเรียนอย่างนี้ก็มี แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่วัดแล้วแต่สถานที่นั้น